มีหลายเรื่องในชีวิต ที่เราเคยได้ยินผ่านหูมานาน จนคิดว่าคงเป็นเพียงเรื่องเล่า แต่เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องเหล่านั้นกลับยิ่งชัดเจนในหัวใจมากขึ้น โดยเฉพาะเรื่องราวของพ่อหลวง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ผู้ซึ่งคนไทยทั้งประเทศเรียกขานด้วยความรัก ความเคารพ และความผูกพันอย่างลึกซึ้ง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องในตำราประวัติศาสตร์ ไม่ใช่พระราชพิธีอันยิ่งใหญ่ และไม่ใช่เรื่องของราชสำนักที่เต็มไปด้วยแบบแผน หากแต่เป็นเรื่องเล็กๆธรรมดาที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง เรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นมนุษย์ของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงยิ่งใหญ่แต่ไม่เคยวางพระองค์ไว้เหนือใคร มีอยู่วันหนึ่ง ช่างคนหนึ่งเข้าไปทำงานในวัง ขณะที่กำลังยืนอยู่บนบันไดซ่อมฝ้าเพดาน โดยมีใครบางคนคอยจับบันไดอยู่ด้านล่าง ช่างผู้นั้นไม่รู้เลยว่า คนที่จับบันไดให้เขาอยู่นั้นคือใคร จนเผลอพูดออกมาด้วยถ้อยคำธรรมดาว่า เฮ้ย จับดีๆหน่อยสิวะ และคนที่ถูกพูดใส่ก็คือในหลวง เรื่องเล็กๆเรื่องนี้เองที่จะพาเราเข้าไปสัมผัสหัวใจของกษัตริย์ ผู้ไม่เคยถือพระองค์ และเป็นกษัตริย์ที่อยู่ในใจประชาชนตลอดมา ต่อจากเรื่องเล่าเปิดใจที่ทำให้เราเห็นภาพของพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในมุมที่ใกล้ชิดและเป็นกันเองแล้ว เรื่องราวในช่วงต่อมานี้จะพาเราก้าวเข้าไปอีกนิดหนึ่ง เข้าไปในพื้นที่ที่หลายคนมองว่าเต็มไปด้วยความเคร่งครัด เป็นระเบียบ และความเกรงกลัว นั่นคือ ราชสำนัก และวงของข้าราชการผู้มีหน้าที่ถวายงานใกล้ชิดเบื้องพระยุคลบาท แต่แม้จะเป็นพื้นที่ที่ใครๆต่างก็คิดว่าต้องสำรวมระวังทุกก้าวย่าง ทุกคำพูด ทุกลมหายใจ เรื่องเล่าที่ถ่ายทอดต่อๆกันมา กลับสะท้อนให้เห็นสิ่งหนึ่งที่งดงามอย่างยิ่ง นั่นคือ พระอารมณ์ขัน และพระเมตตาที่ช่วยคลี่คลายความตึงเครียด และทำให้ผู้คนที่อยู่รอบพระองค์รู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และเป็นมนุษย์มากขึ้น เรื่องหนึ่งที่เล่าขานกันในหมู่ข้าราชการ เป็นเรื่องที่ฟังแล้วใครๆก็อดยิ้มไม่ได้ เพราะมันเกิดขึ้นจากความตื่นเต้น ความประหม่า และความเคารพอย่างสุดหัวใจของผู้ที่ได้เข้าเฝ้า วันนั้นเป็นวันสำคัญ ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่ง ได้รับโอกาสเข้าเฝ้าเพื่อกราบบังคมทูลรายงานราชการ เรื่องที่ต้องเตรียมตัว เตรียมใจ ซักซ้อมถ้อยคำมาหลายรอบ เพราะทุกคำต้องเป็นราชาศัพท์ ทุกประโยคต้องถูกต้องตามแบบแผนที่เรียนรู้กันมาตั้งแต่เด็ก แต่ยิ่งเตรียมมากเท่าไหร่ ใจกลับยิ่งสั่น มือกลับยิ่งเย็น และสมองก็เหมือนจะว่างเปล่าในวินาทีที่ได้เผชิญกับพระพักตร์จริงๆ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเอ่ยคำกราบบังคมทูล ชายผู้นั้นก้มลงด้วยความเคารพสุดชีวิต และเริ่มต้นตามแบบที่ซักซ้อมมาอย่างดี แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ท่ามกลางความตื่นเต้น เขากลับเผลอเอ่ยชื่อตนเองผิดไปอย่างไม่น่าเชื่อ จากชื่อของตัวเองกลับกลายเป็นชื่อภูมิพลอดุลยเดช ชื่อเดียวกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพียงเสี้ยววินาที บรรยากาศในห้องนั้นเงียบสนิท ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต่างรู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ไม่ใช่เพราะโกรธ ไม่ใช่เพราะความผิดร้ายแรง แต่เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าจะได้ยินคำเช่นนั้นออกมาจากปากผู้กราบบังคมทูลเอง ชายผู้นั้นเองก็แทบทรุด เพราะทันทีที่คำพูดหลุดออกไป เขาก็รู้ตัวว่าพลาดอย่างใหญ่หลวง แต่แทนที่จะมีพระราชดำรัสตำหนิ หรือบรรยากาศที่ตึงเครียดยิ่งขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้าม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงแย้มพระสรวลเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนและมีพระอารมณ์ขัน แล้วตรัสขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบง่ายว่า เออ ดี เราชื่อเดียวกัน
เพียงประโยคสั้นๆนั่นเอง บรรยากาศทั้งหมดก็เปลี่ยนไป ความตึงเครียดที่อัดแน่นอยู่ในห้องคลายลงราวกับถูกปลดปล่อย ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต้องกลั้นหัวเราะไว้ในใจ เพราะไม่ใช่เสียงหัวเราะเยาะ แต่เป็นเสียงหัวเราะแห่งความโล่งอก และความซาบซึ้งใจในพระเมตตา ชายผู้กราบบังคมทูลรอดพ้นจากความอับอาย และยังได้บทเรียนสำคัญติดตัวไปตลอดชีวิตว่า อำนาจที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การทำให้คนกลัว แต่อยู่ที่การทำให้คนกล้ายืนอยู่ตรงหน้าได้อย่างไม่สั่นไหว เรื่องเล่านี้มักถูกเล่าต่อกันในหมู่ข้าราชการรุ่นแล้วรุ่นเล่า ไม่ใช่เพื่อความขบขันเพียงอย่างเดียว แต่เพื่อย้ำเตือนว่า แม้จะอยู่ในสถานะสูงสุดของแผ่นดิน พระองค์ก็ไม่เคยใช้พระราชอำนาจเพื่อกดทับใคร หากแต่ใช้ความเมตตาและอารมณ์ขันเป็นสะพานเชื่อมใจผู้คน อีกเรื่องหนึ่งซึ่งแตกต่างออกไป แต่สะท้อนหัวใจเดียวกัน เกิดขึ้นนอกกรอบของราชสำนัก เป็นเรื่องของราษฎรธรรมดาคนหนึ่งในต่างจังหวัด ชายผู้นี้เป็นชาวบ้านทำไร่ทำนามาทั้งชีวิต แต่ในวัยหนุ่มเขาเคยมีชีวิตอีกด้านหนึ่งที่หลายคนอาจไม่คาดคิด เขาเคยเป็นนักแสดงลิเก เดินสายแสดงตามงานวัดงานบุญ ได้ซึมซับภาษาราชาศัพท์ ท่าทางและสำนวนโวหารจากบทบาทในละครพื้นบ้านเหล่านั้น วันหนึ่ง เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ของเขา ชายผู้นี้ได้รับโอกาสเข้าเฝ้าและกราบบังคมทูล ด้วยความตื่นเต้น แต่ก็เต็มไปด้วยความตั้งใจ ทุกคนที่ยืนอยู่รอบๆ ต่างประหลาดใจ เพราะถ้อยคำราชาศัพท์ที่ออกมาจากปากของชาวบ้านคนนี้ คล่องแคล่ว ชัดเจน และฟังดูเหมือนผ่านการฝึกฝนมาอย่างดี เมื่อทรงมีพระราชปฏิสันถารถามถึงเรื่องนี้ ชายผู้นั้นจึงกราบทูลตามตรงว่า ในอดีตเขาเคยเป็นนักแสดงลิเก จึงคุ้นเคยกับภาษาราชาศัพท์ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนแทบกลั้นหัวเราะไม่อยู่ ก็คือตอนที่เขาเล่าเรื่องนกที่เลี้ยงไว้ในกรง เขาพยายามใช้ภาษาราชาศัพท์กับนกเหล่านั้นอย่างจริงจัง เล่าเสียจนดูเหมือนเรื่องในราชสำนัก มีพระมเหสี มีพระโอรส มีการหนีออกจากกรงอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ถ้อยคำบางคำอาจผิดแบบ ผิดความหมายในเชิงราชาศัพท์ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจและความจริงใจ จนบรรยากาศรอบข้างกลายเป็นความขบขันอย่างอบอุ่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเอง ก็ทรงแย้มพระสรวลไปพร้อมกับทุกคน ไม่ใช่เพราะความผิดพลาดของถ้อยคำ แต่เพราะความจริงใจของมนุษย์คนหนึ่ง การที่ราษฎรธรรมดากล้าพูด กล้าเล่า และกล้าเป็นตัวเองต่อหน้าพระมหากษัตริย์ นั่นคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าความถูกต้องของถ้อยคำใด ๆ และเมื่อพูดถึงพระอารมณ์ขันและพระปรีชาสามารถ เรื่องหนึ่งที่มักถูกเล่าด้วยรอยยิ้มเสมอ คือเหตุการณ์ในงานนิทรรศการของบริษัทอิเล็กทรอนิกส์ชื่อดังจากต่างประเทศ ภายในงานมีการจัดแสดงเทคโนโลยีใหม่ เป็นเหมือนโลกใต้น้ำจำลอง มีปลาสีสันสดใสว่ายผ่านไปมา แต่ทั้งหมดนั้นเป็นเพียงภาพแสง ไม่มีสิ่งใดให้จับต้องได้
ผู้จัดงานติดป้ายไว้ว่า หากใครสามารถจับปลาเหล่านั้นได้ จะได้รับโทรทัศน์เป็นรางวัล หลายคนพยายามไขว่คว้าเท่าไหร่ก็ไม่สำเร็จ เพราะมันเป็นเพียงภาพลวงตา แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทอดพระเนตรเห็นภาพนั้น พระองค์กลับตรัสด้วยรอยยิ้มว่า เราจับได้แล้ว พร้อมกับยกพระหัตถ์ขึ้นราวกับถือปลาอยู่จริง ๆ บรรยากาศในงานเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะอย่างชื่นชม ไม่ใช่เพราะใครถูกหลอก แต่เพราะได้เห็นพระอารมณ์ขันอันเฉียบคม และความขี้เล่นที่แฝงอยู่ในพระปรีชาสามารถ เมื่อถึงเวลาถ่ายภาพ ภาพที่ออกมากลายเป็นภาพของพระองค์กับปลาแสง ที่ดูราวกับจับต้องได้จริง ๆ ผู้จัดงานจึงต้องถวายโทรทัศน์ตามที่ประกาศไว้
เหตุการณ์เล็กๆนี้อาจดูเป็นเพียงเรื่องขำขัน แต่ในความจริงมันสะท้อนให้เห็นถึงความฉลาด ความเข้าใจในเทคโนโลยี และการไม่ยึดติดกับกรอบพิธีการ พระองค์ทรงใช้ความเป็นกันเองและอารมณ์ขันทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกผ่อนคลาย และเข้าถึงพระองค์ได้โดยไม่รู้สึกห่างไกล เมื่อมองรวมกันทั้งสามเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าราชการที่พูดผิด ชาวบ้านที่พูดถูกแต่ผิดแบบ หรือเหตุการณ์ในงานนิทรรศการ ล้วนสะท้อนภาพเดียวกัน นั่นคือภาพของพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงเข้าใจหัวใจมนุษย์อย่างลึกซึ้ง ในสถานที่ที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบ พระองค์ทรงใช้เมตตา ในสถานการณ์ที่อาจทำให้ใครบางคนอับอาย พระองค์ทรงใช้รอยยิ้ม และในโลกที่เต็มไปด้วยพิธีการ พระองค์ทรงเลือกความเป็นธรรมชาติ สำหรับผู้ที่เคยเป็นผู้บริหาร ผู้ประกอบการ หรือผู้นำองค์กร ย่อมเข้าใจดีว่า อำนาจที่ทำให้คนเคารพอย่างแท้จริง ไม่ใช่อำนาจที่ทำให้คนหวาดกลัว แต่คืออำนาจที่ทำให้คนรู้สึกปลอดภัย กล้าคิด กล้าพูด และกล้าทำ นี่คือบทเรียนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงสอนเรา ผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ยังคงก้องอยู่ในใจคนไทยมาจนถึงวันนี้ และเมื่อเราได้ฟังเรื่องเหล่านี้อย่างเงียบๆ ด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง เราอาจไม่เพียงได้ยิ้ม แต่ยังได้ทบทวนบทบาทของตัวเองในฐานะผู้นำ ในฐานะผู้ร่วมทาง และในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง ที่สามารถใช้ความเมตตาและอารมณ์ขัน สร้างพื้นที่ปลอดภัยแก่ผู้คนรอบข้างได้เช่นเดียวกัน
เมื่อพูดถึงคำว่ากษัตริย์ ในความเข้าใจของคนจำนวนมาก ภาพที่ปรากฏในใจมักจะเป็นราชพิธีอันสง่างาม ขบวนเสด็จยิ่งใหญ่ เครื่องแบบเต็มยศ และระยะห่างที่ไม่อาจเอื้อมถึง แต่สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 คำว่ากษัตริย์กลับมีความหมายที่เรียบง่ายกว่านั้นมาก เป็นความหมายที่ผูกโยงกับคำว่าประชาชนอย่างแนบแน่นจนแทบแยกออกจากกันไม่ได้ หลายครั้งที่พระองค์เสด็จออกนอกพระราชวังโดยไม่มีใครรู้ ไม่มีขบวน ไม่มีพิธี ไม่มีใครบอกล่วงหน้า วันหนึ่งพระองค์ทรงขับรถไปเพียงลำพัง วันหนึ่งมีผู้ติดตามเพียงไม่กี่คน และหลายครั้งไม่มีใครรู้เลยว่าคนที่ยืนอยู่ข้างๆเขาคือใคร มีเรื่องเล่าว่าวันหนึ่ง พระองค์เสด็จไปเดินตลาดธรรมดา เป็นตลาดที่ชาวบ้านใช้ชีวิตกันตามปกติ เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้า กลิ่นอาหารลอยคลุ้ง ผู้คนเดินสวนกันไปมา พระองค์ทรงยืนดูผัก ดูปลา ดูของสดอย่างสนใจ ไม่มีใครถวายความเคารพ ไม่มีใครทราบว่ากำลังยืนอยู่ต่อหน้ากษัตริย์ ชาวบ้านบางคนยังต่อรองราคาเสียงดัง บางคนบ่นเรื่องค่าครองชีพอย่างไม่เกรงใจใคร พระองค์ทรงยิ้มและทรงฟัง ต่อจากนั้น พระองค์ทรงแวะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวร้านข้างทาง เป็นร้านเล็กๆ โต๊ะไม้เก่าๆ น้ำซุปเดือดในหม้อ เสียงช้อนกระทบชามดังเบาๆ คนขายก๋วยเตี๋ยวไม่รู้เลยว่า ลูกค้าตรงหน้าคือใคร เพียงแต่รู้สึกว่าชายคนนั้นพูดจาสุภาพ แววตาอ่อนโยน และฟังคนอื่นพูดอย่างตั้งใจ บางครั้ง พระองค์ทรงขึ้นรถสามล้อถีบ นั่งไปตามถนนสายเล็กๆ ช้าๆ มองสองข้างทาง เห็นบ้านเรือน เห็นเด็กวิ่งเล่น เห็นชีวิตจริงของผู้คน ไม่ใช่ภาพที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้ดู แต่เป็นชีวิตที่ดำเนินไปตามธรรมชาติ มีอยู่ครั้งหนึ่ง รถของพระองค์ถูกชาวบ้านโบกให้หยุด เพราะเข้าใจว่ารถคันนี้มาจอดขวางทาง ขณะเดียวกัน ชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งก็กำลังรอในหลวงเสด็จผ่านถนนสายเดียวกันอยู่ด้วย ชายชาวบ้านคนหนึ่งพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจ รถอะไรก็ไม่รู้มาจอดขวางทาง เดี๋ยวในหลวงจะเสด็จแล้วนะ พระองค์ทรงรับฟังโดยไม่ตรัสแก้ไข ไม่ทรงแสดงพระองค์ แต่เพียงแต่ขยับรถให้พ้นทาง แล้วเสด็จต่อไป
ในสายพระเนตรของพระองค์ ประชาชนมาก่อนพิธีเสมอ
อีกหลายครั้งที่พระองค์ต้องเผชิญกับคำพูดตรงไปตรงมา บางครั้งถึงขั้นถูกตำหนิ มีเรื่องเล่าว่า ขณะเสด็จผ่านถนนสายหนึ่ง รถติดยาวเหยียด ชาวบ้านไม่รู้ว่าเป็นรถของใคร ต่างบ่นกันเสียงดังว่า ใครมาทำให้รถติดกันแน่ บางคนถึงกับโวยวาย พระองค์ทรงนิ่ง ทรงฟัง และทรงเข้าใจ หรืออีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนจดจำได้ดี ขณะเสด็จลงพื้นที่ มีหญิงชราคนหนึ่งเดินเข้ามาใกล้ จับพระหัตถ์ไว้แน่น แล้วพูดด้วยน้ำเสียงคุ้นเคยว่า ในหลวงมานี่มานี่ คำเรียกนั้นไม่ใช่ราชาศัพท์ ไม่ถูกต้องตามแบบแผนใดๆทั้งสิ้น แต่พระองค์ไม่ทรงถือพระองค์ ไม่ทรงกริ้ว กลับทรงยิ้ม และทรงรับฟังหญิงชราคนนั้นเล่าความทุกข์ของเธออย่างตั้งใจ ความถ่อมตนของผู้นำไม่ได้อยู่ที่การก้มศีรษะ แต่คือการยอมให้หัวใจของตนเองอยู่ในระดับเดียวกับผู้อื่น สิ่งที่ทำให้การเสด็จของพระองค์แตกต่างจากผู้นำทั่วไปคือ พระองค์ทรงไปในที่ที่ไม่มีใครอยากไป ไปในที่ที่ลำบาก ไปในที่ที่ไม่สะดวก ไปในที่ที่ไม่มีใครเตรียมการต้อนรับอย่างสวยงาม หนึ่งในเรื่องสำคัญที่ถูกเล่าขานเสมอคือ การเสด็จไปยังพื้นที่เขาเต่า เขาเต่าในเวลานั้นไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว ไม่ใช่พื้นที่พัฒนา ถนนยังไม่ดี รถติดหล่มบ่อยครั้ง ฝุ่น โคลน และความยากลำบากเป็นเรื่องปกติ รถพระที่นั่งติดหล่มซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต้องให้ชาวบ้านช่วยกันเข็น ช่วยกันดึง พระองค์ไม่ทรงเร่ง ไม่ทรงตำหนิใคร ไม่ทรงถอยกลับ พระองค์ทรงลงจากรถ เหยียบโคลน ยืนอยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมเดียวกับชาวบ้าน ฟังชาวบ้านเล่าว่าพื้นที่นี้ขาดน้ำอย่างไร ปลูกพืชไม่ได้เพราะอะไร เด็กต้องเดินไกลแค่ไหนกว่าจะถึงโรงเรียน และจากการลงไปเหยียบโคลนครั้งนั้นเอง ที่ต่อมาจึงเกิดเป็นโครงการพระราชดำริมากมาย ไม่ใช่โครงการที่เริ่มจากห้องประชุม ไม่ใช่จากเอกสารรายงาน แต่เริ่มจากดิน โคลน เหงื่อ และสายตาของประชาชน พระองค์เคยตรัสว่า การพัฒนาที่แท้จริงต้องเริ่มจากความเข้าใจ ไม่ใช่คำสั่ง สำหรับผู้ที่เป็นนักธุรกิจ ผู้ประกอบการ หรือผู้สร้างสรรค์ในวัยนี้ หลายคนอาจผ่านความสำเร็จ ผ่านความล้มเหลว ผ่านตำแหน่ง ผ่านอำนาจ ผ่านการเป็นผู้นำมาแล้วในรูปแบบต่างๆ เรื่องราวของพระองค์จึงไม่ใช่เรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ลึกซึ้ง การเป็นผู้นำที่แท้จริง อาจไม่ใช่การมีคนคอยรายงาน แต่คือการกล้าลงไปฟังด้วยตนเอง อาจไม่ใช่การออกคำสั่ง แต่คือการลงมือทำก่อน อาจไม่ใช่การรักษาระยะห่าง แต่คือการเข้าใกล้โดยไม่ทำให้ใครรู้สึกกลัว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นกษัตริย์ของประชาชน ไม่ใช่เพราะพระองค์ทรงอยู่สูง แต่เพราะพระองค์ทรงยอมลงมาอยู่ในระดับเดียวกับประชาชนเสมอ และนั่นคือเหตุผลที่ แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด พระองค์ยังคงอยู่ในใจของคนไทย อย่างไม่เคยจากไปเลย
เมื่อเวลาผ่านไป เรื่องราวหลายอย่างในชีวิตมนุษย์ มักถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา แต่มีบางสิ่งที่ยิ่งนานวันกลับยิ่งชัดเจน สิ่งนั้นไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ ไม่ใช่อำนาจ ไม่ใช่ตำแหน่ง หากแต่คือคุณธรรมที่ฝังแน่นอยู่ในหัวใจของผู้คน และเมื่อพูดถึงคุณธรรมของผู้นำ ชื่อของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ยังคงถูกกล่าวถึงเสมอ ไม่ใช่เพราะพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ หากแต่เพราะพระองค์ทรงใช้ชีวิตเยี่ยงมนุษย์ธรรมดา ที่แบกรับความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงไว้บนบ่าของตนเองอย่างเงียบงัน มีเหตุการณ์หนึ่งในพระชนมชีพของพระองค์ ที่ไม่ค่อยมีใครอยากพูดถึงมากนัก เพราะเป็นเรื่องของความเจ็บปวดและการสูญเสีย แต่เหตุการณ์นั้นเองกลับสะท้อนหัวใจของผู้นำได้ชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใด วันหนึ่ง พระองค์ประสบอุบัติเหตุจากรถยนต์ อุบัติเหตุที่ไม่ได้เพียงสร้างความตกใจ หากแต่พรากการมองเห็นของพระองค์ไปหนึ่งข้าง โลกของมนุษย์คนหนึ่งเปลี่ยนไปทันที ความสามารถในการมองเห็น การทรงตัว การใช้ชีวิต ล้วนได้รับผลกระทบ สำหรับคนทั่วไป เหตุการณ์เช่นนี้อาจเป็นเหตุผลเพียงพอที่จะหยุดพัก หยุดทำงาน หรือยอมจำนนต่อโชคชะตา
แต่สำหรับพระองค์ อุบัติเหตุครั้งนั้นไม่เคยเป็นข้ออ้างในการลดภาระหน้าที่ พระองค์ยังคงทรงงานอย่างต่อเนื่อง อ่านเอกสารจำนวนมาก ฟังรายงานยาวนาน และเสด็จลงพื้นที่เช่นเดิม แม้ต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นหลายเท่า ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ร่างกายสมบูรณ์เพียงใด แต่วัดกันที่หัวใจว่ายังยืนหยัดหรือไม่เมื่อเผชิญความไม่สมบูรณ์ของชีวิต ในขณะที่หลายคนมองผู้นำผ่านภาพความหรูหรา ความสะดวกสบาย และอภิสิทธิ์ พระองค์กลับเลือกเดินในทิศทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิง ชีวิตประจำวันของพระองค์เรียบง่ายจนหลายคนแทบไม่เชื่อ พระองค์ทรงใช้นาฬิกาเรือนละเพียงประมาณ 700 กว่าบาท รองเท้าคู่หนึ่งราคาเพียง 300 ถึง 400 บาท เสื้อผ้าบางชุดถูกใช้ซ้ำจนเก่า จนสึก จนปะชุน ไม่ใช่เพราะพระองค์ไม่สามารถมีของดีได้ แต่เพราะพระองค์ไม่เห็นความจำเป็น สำหรับผู้ชมวัย 50 ถึง 70 ปี หลายคนผ่านยุคที่ต้องดิ้นรน ผ่านวันที่เงินทองหายาก ผ่านช่วงเวลาที่ต้องเลือกใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ภาพของกษัตริย์ผู้ทรงสมถะจึงไม่ใช่เรื่องน่าชื่นชม แต่เป็นภาพสะท้อนชีวิตที่คุ้นเคย เป็นความเข้าใจที่ไม่ต้องอธิบายมาก ความเรียบง่ายของพระองค์ไม่ได้เกิดจากการสร้างภาพ แต่เกิดจากความเชื่อมั่นภายในว่า ทรัพยากรทุกอย่างควรถูกใช้เพื่อประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าความสะดวกสบายส่วนตน อีกด้านหนึ่งของคุณธรรมที่สำคัญยิ่ง คือเรื่องของความยุติธรรม มีหลายเหตุการณ์ที่พระองค์ทรงมีบทบาทโดยตรงในการพิจารณาคดี ทรงรับฟังข้อเท็จจริงด้วยพระองค์เอง ไม่เอนเอียง ไม่เลือกข้าง ไม่ว่าจะใครอยู่ในตำแหน่งใด กฎหมายต้องอยู่เหนือทุกคน แต่ความยุติธรรมของพระองค์ไม่เคยปราศจากความเมตตา การตัดสินใจของพระองค์มักมาพร้อมความเข้าใจในบริบทชีวิต เข้าใจความผิดพลาดของมนุษย์ และเปิดโอกาสให้ผู้คนได้เรียนรู้จากความผิดนั้น สำหรับผู้ที่เคยเป็นผู้บริหาร เคยตัดสินใจเรื่องยากๆในชีวิต จะเข้าใจดีว่า ความยุติธรรมที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องอาศัยทั้งสติ ปัญญา และหัวใจที่มั่นคง พระองค์ทรงแสดงให้เห็นว่า อำนาจที่ปราศจากคุณธรรม ย่อมไม่อาจยืนยาว อีกเรื่องหนึ่งที่สะท้อนความเป็นแบบอย่างของพระองค์อย่างชัดเจน คือเรื่องการเลิกสูบบุหรี่ พระองค์ไม่เคยปิดบังว่าในอดีตเคยสูบ และไม่เคยสร้างภาพว่าตนเองไร้ข้อบกพร่อง ตรงกันข้าม พระองค์ทรงเล่าอย่างตรงไปตรงมาถึงกระบวนการเลิกสูบ ความยาก ความทรมาน และความพยายาม
การยอมรับความผิดพลาดของตนเองต่อหน้าสาธารณะ สำหรับผู้นำระดับสูงไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่พระองค์ทรงทำเพราะเข้าใจว่า แบบอย่างที่แท้จริงไม่ได้เกิดจากการแสดงความสมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากความซื่อสัตย์ต่อความจริง สำหรับผู้ชมวัยนี้ หลายคนเคยผ่านการเปลี่ยนแปลงนิสัย เคยเลิกสิ่งที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เคยต่อสู้กับตัวเองในความเงียบ เรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของกษัตริย์ แต่เป็นเรื่องของมนุษย์คนหนึ่งที่เลือกจะดีขึ้นเพื่อผู้อื่น เมื่อมองย้อนกลับไปทั้งหมด จะเห็นได้ว่าคุณธรรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ไม่ได้แยกออกจากการใช้ชีวิตประจำวัน พระองค์ไม่ได้เทศนา แต่ทรงทำให้ดู ไม่ได้บังคับ แต่ทรงเป็นตัวอย่าง ไม่ได้เรียกร้อง แต่ทรงเสียสละ สำหรับนักธุรกิจ ผู้ประกอบการ ฟรีแลนซ์ หรือผู้สร้างสรรค์ในวัยนี้ หลายคนอาจไม่ได้ต้องการแรงบันดาลใจที่หวือหวาอีกต่อไป แต่ต้องการความหมาย ต้องการหลักยึด และต้องการคำยืนยันว่า การใช้ชีวิตด้วยคุณธรรมยังคงมีคุณค่า พระองค์ทรงพิสูจน์สิ่งนั้นด้วยทั้งชีวิต ไม่ใช่ด้วยคำพูด ไม่ใช่ด้วยตำแหน่ง แต่ด้วยการกระทำทุกวันตลอดพระชนมชีพ เมื่อเรื่องราวทั้งหมดค่อยๆคลี่คลายลง สิ่งที่หลงเหลืออยู่ในใจของเราอาจไม่ใช่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง หากแต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ความรู้สึกนั้นคือความอบอุ่น ความสงบ และความสำนึกในบุญคุณของแผ่นดินนี้ เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ความจริงข้อหนึ่งก็ยังชัดเจนเสมอว่า ไม่มีใครเหมือนในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกแล้ว พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เรียบง่ายทั้งในการใช้ชีวิตและในการส่งงาน พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เสียสละ ทั้งกำลังกาย กำลังใจ และทั้งชีวิต และทรงเป็นกษัตริย์ที่ทำมากกว่าพูดเสมอ พระองค์ไม่เคยประกาศความยิ่งใหญ่ของตนเอง แต่ปล่อยให้การกระทำเป็นคำตอบ ไม่เคยเรียกร้องความรักจากประชาชน แต่ความรักนั้นกลับเกิดขึ้นเองอย่างเงียบงัน
สำหรับผู้ชมในวัยนี้ หลายท่านอาจผ่านบทบาทของผู้นำ ผ่านการตัดสินใจยากๆในชีวิต ผ่านความสำเร็จและความสูญเสีย เรื่องราวของพระองค์จึงไม่ใช่เพียงเรื่องเล่า แต่เป็นกระจกสะท้อนคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ก่อนจากกันในวันนี้ หากคุณรู้สึกว่าเรื่องราวเหล่านี้มีคุณค่า ขอเพียงพิมพ์เลข1ไว้ในช่องแสดงความคิดเห็น แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเนื้อหานี้ยังไม่ตรงใจ พิมพ์เลข0ได้อย่างตรงไปตรงมา ผมอยากรับฟังความเห็นของคุณจริงๆ หากคุณเห็นว่าเรื่องเล่าแบบนี้ควรถูกส่งต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องจับเรื่องมาเล่า เพื่อเดินทางไปกับเรื่องราวที่ค่อยๆเล่า ค่อยๆฟัง และค่อยๆซึมซับไปด้วยกัน ขอบคุณจากใจที่ใช้เวลาช่วงหนึ่งของชีวิตมาอยู่กับเรื่องราวเหล่านี้ครับ